สวัสดีค่ะ กับช่องอนงค์ Channel นะคะ มื้อนี้ก็เอาภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ ผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายอากาศร้อนๆ กะมาเบิ่งดอกไม้สวยๆ กันนะคะ ดอกไม้สวยๆ นะคะ เห็นแล้วสดชื่นนะคะ สดชื่น สบายตาสบายใจนะคะ ผ่อนคลายนะคะเนาะ ดอกไม้ในสวนสวยงามนะคะ เอาดอกไม้มาฝากเด้อค่ะเด้อ กับช่องอนงค์ Channel พันธุ์ไม้ต่างๆ สวยงามนะคะ เห็นแล้วเย็นสบายนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆ เลย มื้อนี้อนงค์ Channel ก็เลยเข้าสวนนะคะเนาะ เก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆ มาฝากนะคะ อันนี้ดอกไม้อยู่วัดเด้อค่ะเด้อ ดอกไม้ในวัดนะคะ หลวงพี่ลาวปลูก ลาวเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนะคะเนาะ วัดบ้านหลักด่านนะคะ หลวงพี่เกียรติหรือพระอาจารย์ทรงเกียรติ โฆสิโตเนาะค่ะเนาะ ลาวเป็นพระนักพัฒนา ลาวมักปลูกดอกไม้ดอกไหล ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะ ปลูกพืชไม้มงคลต่างๆ เนาะค่ะ ลาวเป็นคนมักปลูกเนาะค่ะ ไปนั่งเล่นยามใดเห็นดอกไม้งามๆ ก็มีความสุขเนาะค่ะ สบายตาสบายใจ อนงค์ Channel ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศรอบๆ วัดดอกไม้สวยๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ เพื่อทุกคนเห็นแล้วสิมีความสุขคืออนงค์ Channel มีนะคะ อนงค์ Channel เห็นดอกไม้ เห็นดอกไม้ดอกไหล เห็นความเขียวขจี เห็นดอกไม้งามๆ อนงค์ Channel ก็สิรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขนะคะ สดชื่นนะคะ สบายตาสบายใจ อนงค์เป็นคนที่มักอยู่กับธรรมชาตินะคะ เป็นคนรักธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติก็สิมีความสุขเนาะค่ะ เห็นต้นไม้ต้นไหล เห็นดอกไม้ดอกไหล อนงค์ Channel ก็สิรู้สึกสดชื่น มีความสุข ก็เลยเก็บบรรยากาศดอกไม้พันธุ์ไม้ต่างๆ เอามาให้ดูนะคะ เพื่อ บางคนที่รู้สึกหงุดหงิดหรือรู้สึกว่าร้อน หงุดหงิด รำคาญ อาจสิเปิดมาพ้อคลิปแล้ว เห็นดอกไม้ เห็นความสดชื่น แล้วอาจสิมีความสุขคือจั่งอนงค์ Channel มีนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศผ่อนคลายมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ หลังจากงานบุญงานสงกรานต์ก็ผ่านไป อนงค์ Channel ก็เข้าสู่โหมดปกติเนาะค่ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนคือเก่าเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ไปไสเนาะค่ะ อัดคลิปก็สิหานำเลาะบ้านเลาะนี่ล่ะค่ะ ลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอนงค์ Channel ก็เป็นคนบ้านๆ เนาะค่ะ เป็นคนบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละค่ะ อยู่บ้าน อยู่ทุ่งอยู่ท่า อยู่ไร่อยู่นา เฮ็ดเวียกบ้านเวียกสวน เวียกไร่เวียกนาเนาะค่ะ บ่ค่อยได้ไปไส เป็นคนชนบทเนาะค่ะเนาะ ก็สิหาเก็บบรรยากาศนำทุ่งนำท่านำบ้าน หม่องใดที่อนงค์ Channel ไปพ้องามๆ อนงค์ Channel ก็สิเก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากอนงค์ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องเนาะค่ะ กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้อนงค์ Channel นะแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ดอกคูณเหลืองอร่ามเนาะค่ะ ช่วงนี้ดอกคูณเต็มต้นเหลืองอร่ามเนาะค่ะ รอบวัดเหลืองเต็มไปหมด เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศดอกคูณ ดอกไม้มาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวดอกไม้รอบบ้านอนงค์ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันยังบ่ทันออกดอกดีปานใดนะคะ อนงค์ Channel ก็ปลูกคือกัน ปลูกดอกไม้ แต่ก็บ่ได้ปลูกหลายเนาะค่ะ ปลูกในทางเข้าบ้าน เอาไว้ชื่นชม ตื่นขึ้นมายามเช้าได้หดดอกไม้ หดผักหดหญ้า ก็สิมีความสุข ก็ถือว่าออกกำลังไปนำเนาะค่ะเนาะ ถือว่าออกกำลัง ธรรมชาติบำบัดเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติบำบัด อยู่กับตัวเอง ความสุขอยู่รอบกายเรานะคะ ความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ใครนะคะ อยู่ที่ใจตัวเองนะคะ ถ้าใจเฮามีสุข เฮาอยู่หม่องใดเฮาก็มีสุขเนาะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเลิศหรูอลังการนะคะ อยู่แบบบ้านๆ ถ้าใจเฮามีความสุข อยู่หม่องใดมันก็สุขเนาะค่ะเนาะ เห็นต้นไม้ต้นไหลก็ยิ้ม เว้ากับกกไม้กกไหลก็รู้สึกสบาย สบายใจเนาะค่ะ สำหรับอนงค์นะคะ แต่ว่าสำหรับผู้อื่น อนงค์บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อนงค์เป็นคนที่ชอบชีวิตแบบนี้ ชอบชีวิตธรรมชาติ วิถีบ้านๆ ชอบแบบชนบท บ่ชอบความวุ่นวายเนาะค่ะ ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบอยู่เงียบๆนะคะ จั่งใดก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้อนงค์ Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย